สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้อยู่กับดิฉัน ปาริชาติ ไวยกวีกมลอาจค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทักษะทางภาษาฝรั่งเศส ในงานกิจกรรมประจำปี 2567 ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ครั้งที่ 45 วันนี้เวลา 17:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมแกลนฮอลล์อาคารอัสสัมชัญ 2003 โรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทักษะทางภาษาฝรั่งเศส ในงานกิจกรรมประจำปี 2567 ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ครั้งที่ 45 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เรียนภาษาฝรั่งเศส ได้แสดงความรู้ความสามารถได้ใช้ทักษะภาษาฝรั่งเศส เพิ่มพูนประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันสำหรับในปีนี้ สมาคมได้จัดกิจกรรมการแข่งขันขึ้นภายใต้หัวข้อ เฉลิมฉลองวาระมหามงคล 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีสถาบันการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ส่งผลงานเข้าร่วมการแข่งขันรวม 80 สถาบัน แบ่งกิจกรรมเป็น 8 ประเภท ได้แก่ การแข่งขันจัดบอร์ดนิทรรศการ การแข่งขันร้องเพลงภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันแสดงละครสั้นภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันเล่าเรื่องภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันท่องบทกวีนิพนธ์ภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันเขียนและเล่านิทานภาษาฝรั่งเศส และการแข่งขันตอบปัญหาความรู้ทั่วไป เกี่ยวกับวัฒนธรรมของประชาคมผู้ใช้ภาษาฝรั่งเศส โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนและนักศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขัน การจัดบอร์ดนิทรรศการภาษาฝรั่งเศส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระดับอุดมศึกษา รางวัลยอดเยี่ยมเป็นของมหาวิทยาลัยนเรศวร และระดับมัธยมศึกษา เป็นของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ฝ่ายมัธยมทั้งนี้สมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทย เป็นสมาคมวิชาชีพ โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2520 เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศส และการวิจัยในสาขาฝรั่งเศสศึกษา สร้างความร่วมมือระหว่างผู้สอน และสนับสนุนความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนใน